วันนี้ค่ะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะท่านเองก็ได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรการบริหารการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมภาครัฐร่วมเอกชนหรือว่าบรอ.รุ่นที่11ค่ะ วันนี้ค่ะเวลา 9 นาฬิกานะคะที่อาคารฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรและสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะทางด้านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรการบริหารการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมภาครัฐร่วมเอกชนหรือว่าบรอ.รุ่นที่11โดยในรุ่นนี้ค่ะมีผู้ผ่านเข้าฝึกอบรมทั้งหมด 165 ท่านนะคะแบ่งเป็นผู้เข้าฝึกอบรมผู้ชาย 113 ท่านผู้เข้าร่วมฝึกอบรมผู้หญิง 52 ท่านโดยยอดผู้เข้าร่วมฝึกอบรมดังกล่าวรวมทั้งข้าราชการตำรวจภาคีเครือข่ายและภาคเอกชนรวมแล้ว 165 ท่าน โดยการฝึกอบรมดังกล่าวนะคะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเล็งเห็นถึงความสำคัญและประโยชน์ของการมีส่วนร่วมจากภาคประชาสังคมต่อการรับรู้ร่วมเสนอความคิดเห็นในการตัดสินใจที่สำคัญดังนั้นจึงมีการเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนประชาชนส่วนราชการอื่นๆและสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนความคิดประสบการณ์ในการเสริมสร้างความเข้าใจและร่วมกันขับเคลื่อนภารกิจด้านการอำนวยความสะดวกยุติธรรมและการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมให้เป็นไปอย่างมีทิศทางและทันต่อการเปลี่ยนแปลงซึ่งในพิธีเปิดในครั้งนี้ค่ะนอกจากทางด้านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเป็นประธานในพิธีเปิดแล้วนะคะยังได้ร่วมขึ้นบรรยายถึงการสร้างความสงบเรียบร้อยของสังคมผ่านบทบาทหน้าที่การทำงานของตัวท่านเอง การนำแนวคิดเรื่องของเกษตรพอเพียงของรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้และให้ความรู้ต่อชุมชนซึ่งเป็นการบูรณาการชุมชนไปพร้อมๆกับการสร้างความมั่นคง อีกทั้งได้เล่าถึงประสบการณ์การลงพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อรับรู้สุขทุกข์ของประชาชนในพื้นที่ พร้อมทั้งรับฟังและสร้างแนวทางความปลอดภัยที่ยั่งยืนซึ่งเป็นสาระสำคัญที่สอดคล้องกับหลักสูตรการอบรม หลักสูตรการบริหารการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมภาครัฐร่วมเอกชนเป็นอย่างมาก โดยหลังจากการบรรยายเสร็จสิ้นค่ะทางด้านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมลก็ได้ร่วมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับผู้เข้าร่วมอบรมหลักสูตรบรอ.รุ่นที่ 11 ด้วยค่ะ
เรียนท่านผู้บัญชาการ ศึกษา ผู้รับการฝึกอบรมหลักสูตรการบริหารการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม ภาครัฐ เอกชน บรอ.รุ่น 11 ทุกท่าน และผู้มีเกียรติ ผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรม หลักสูตรการบริหารการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม ภาครัฐเอกชน หรือบรอ.รุ่นที่ 11 ในวันนี้ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่าน รวมถึงข้าราชการตำรวจทุกนาย ที่ผ่านการคัดเลือกเข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรบรอ.ซึ่งถือว่าเป็นหลักสูตรที่มีความสำคัญยิ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นที่ทราบกันดีว่าการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมและประเทศนั้น หน่วยงานภาครัฐและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่สามารถดำเนินการได้เพียงลำพัง หากแต่จำต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากทุกๆภาคส่วนของสังคมเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อน ให้ประสบความสำเร็จ ผมมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านที่ผ่านการคัดเลือก และอยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ เป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยวิสัยทัศน์ ความรู้ ความสามารถ คุณธรรมและจริยธรรม ประสบการณ์อันล้ำค่าจากหลากหลายสาขาอาชีพ การได้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้และสานสัมพันธ์ที่ดีร่วมกัน จะเป็นกลไกสำคัญ อันจะนำไปสู่เครือข่ายความร่วมมือที่เข้มแข็ง และนำพาสังคมให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะใช้ระยะเวลา 6 เดือนต่อจากนี้ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และผมมั่นใจว่าจะเป็นช่วงเวลาที่มีค่า มากพอต่อทุกท่านในภายหน้าอย่างแน่นอน ผมขอให้การฝึกอบรม สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ ขออวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วกัน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรการบริหารการรักษาความสงบเรียบร้อย ของสังคมภาครัฐร่วมเอกชน บรอ.รุ่นที่ 11 ณ บัดนี้